ซื้อราวแขวนผ้ามีล้อ เลื่อนย้ายสะดวกไม่ต้องกลัวผ้าล้มซื้อราวแขวนผ้าร้านนี้มาไม่เสียดายเงินเลย
เรา
ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าต้องการราวที่มันเคลื่อนย้ายได้ เวลาทำความสะอาดหรือว่าย้ายที่อ่ะมันสะดวกมาก แล้วที่จะบอกก็คือตัวล้อมันล็อกได้ด้วยนะทุกคน สะดวกมากๆ พอทำความสะอาดเสร็จก็เลื่อนย้ายให้พอดีตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ล็อกได้เลย ราวที่เห็นเนี่ยเราเลือกไซส์กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใครกำลังอยากเปลี่ยนหรือว่าหาราวแขวนผ้าสองชั้นแบบนี้ เป็นเหล็กแบบนี้นะ แนะนำเลยแข็งแรงมากเคลื่อนย้ายก็สะดวกด้วย เพราะเขาไม่ได้มีน้ำหนักแบบเหมือนตอนที่เราใช้ทั่วไปอะเนาะที่พอจะย้ายทีก็ต้องยกผ้าออกแล้วถึงจะเข็นไปอะไรเงี้ย พอใช้ราวมีล้ออันนี้ก็หมดปัญหาเรื่องนั้นเลยเคลื่อนย้ายซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็สะดวกจะบอกว่าตัวล็อกล้อเนี่ยไม่ได้มาทั้งสี่ล้อนะทุกคน
แต่
เขาให้มาสองล้อเราก็เลยเลือกล็อกด้านหน้าขวากับด้านหลังซ้าย พอล็อกปุ๊บก็เลื่อนยากแล้ว อยากตามราวแขวนผ้าแบบในคลิปนะคะทุกคน กดที่ตะกร้าแล้วก็ไปเลือกไซส์ที่ชอบกันได้เลย อย่าลืมวัดไซส์กันก่อนนะ จะได้พอดีกับบ้านของตัวเอง